แม่บอกว่าไม่รู้จะหลานคนไหนหมดเลย
เอาวางเนี้ยลูก
กินเยอะ
ไม่น่าเล่นนะเราอะ
กินเยอะ
โอ้ยโอ้ย
ข้างในปลากระเฉด
แล้วก็เฉดลงน้ำ
เออลงน้ำประมาณนั้นใช่ใช่
น่าตีว่ะ
ลงน้ำลงน้ำ
มันลอยบก
ตักเอา
ต้องกินเลย กินให้อิ่มเลย
นี่กินอิ่มแล้ว
เอามาเอามามามาส่งมา
เอาตรงมาใหม่
ต้องส่งมาใหม่
มาเอามาให้มากมากก็ยังไม่ได้กินต๋องก็ยังไม่ได้กิน
ตักตักตัก
ก็ยืนมา
ตักตัก
เออเออนี่นี่นี่เอาอยู่ลูก
เอา
เดียวอยู่
กินเลย
เอาเอา
นี่นี่ต้องเห็นนี่
มาแล้วมาแล้ว
เราแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแม่ตักให้
ข้าวอีกไหมเอาอะไรอีกไหม
เราเอาไข่ด้วยแก้ม
เอาครับกินกินกับข้าว
แก้มใส่เอาไข่ด้วยลูก
โอเคนะ
กินไข่เยอะๆลูก กินข้าวเปล่า
มันร้อนนะลูกนะ
กินกลับด้วยจะได้เออกินกลับด้วยจะได้แข็งแรงนะไปกินเลยข้าวเปล่าแม่อร่อยครับ
แต่แล้วก็คืนตก
ข้าวเปล่าไม่อร่อยนะ
เออ
น้องกินแต่ข้าวเปล่า
พี่เขารู้เห็นไหม
เสีย
ไงกินไข่แล้ว
ตองหุ่นเสียเห็นหุ่นเสียยังตอง
ฮะ
เอาหุ่นเสียไปเลี้ยงดิ
เพิ่มจาก
น้องอีคิวเนอะกินไข่
นี่ถ้าตองเอาเสียไปเลี้ยงนะ
เสียจริงเลย
เดี๋ยวเราเข้าเข้ามา
ใครเอามาวาง
เอาดิเอาดิ
ตองเปิดมาเดียวหางกุ้งจากจานตัวเองมาไว้นี่นะ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
อุ้ยกินแม่แม่
สาวน้อย กินข้าวเองแล้วเหรอ
พอแล้ว
นั่งอยู่อะไรลูก
เฮ้ยสอง
เอามายายป้อนมาลูกมา
อะไรมากเลย
นี่นี่ยายป้อนด้วยนะ
อืมเขากิน
แอนดูนี่
เนี่ยดูดิ
อุ้ยกินข้าวเก่งอะ
เก่งนะ
ให้หน่อย
เก่ง
ตาตบมือหน่อย
หลานกินข้าวเยอะ
กินสามคำตบมือกันทั้งห้องเลยครับ สู้ทางนี้กินสามจานไม่ได้หรอก
อันนั้นกินช้อนเดียวตบมือกันทั้งร้าน อันนี้พอแล้วลูก
นี่ตากับยาย
อันนี้ถ้าไม่เบรกก็กินได้ทั้งคืนนะ
วันนี้บ่อยๆนะ
แม่ผัดกะเพรากินสามจานก็บอกพอแล้วมันต้องกินให้คุ้ม
กินสี่จาน
พอแล้วพอแล้ว
มันจะเผาย่าย่ามันจะเผาได้ขอร้องไว้ว่าพอแล้ว
เข้าค่ายที่บ้าน
กินเยอะมากอร่อยมาก
ต้องเป็นปรับปรับเปลี่ยนไปปรับหลายๆอย่าง
อ่ะ กินคำไหนก็อร่อย
การบังคับเลย เดี๋ยวไหล
ไม่ไหวมันกินเยอะไปตามใจลูกตามหลานไม่ได้พอแล้วสามจานก็อิ่มแล้วบอก
ไม่ได้ตามหลานมันไม่ฟังเอง หลานกินจุ ห้ามไม่อยู่
สามจานเยอะมาก
อืม